เปลี่ยนบรรยากาศครับเมื่อนี้ครับ
น่ารักเลยยุ่นตุ้ม
วานแหครับ
การย้อนหมาลงน้ำเลย
เอาคนละขวด
เฮ้ยเอาต่อกันต่อกัน
ถึงมันเดียวกูดิ
ว่าเอาน้องแล้วมัน
เอาเบิดน้องแล้วเบิดเท่าแล้วมึง
วานแหมกันครับหาอยู่หากินครับ
เอาโซ่กันนะโซ่กันนะ ใหญ่มันคลองนี่เป็นคลองเนี่ยนะ
โซ่ไปเลยครับของต่อ
เดี๋ยว
แม่เยี่ยมโอ้มหัน สุริยายกันวะ หมักแล้ว
เว้ยมันก็อย่างน้ำกองน้ำแกง
ลงแล้วดิ โอ้ย
ไม่รู้กูโตกันหรอ
นี่ ปวดหัวแท็กพร้อม
ครับหาหนูครับนี่ครับคุณ
พุ่นไปแล้วพุ่นครับไปแล้วพุ่น
คนปลาครับคนปลาคนดอย ลงไหม
หาเงี้ย
โอ้ยแห
ไอ้ยังมึงเอ้ยไอ้ยังมึงอ่ะไอ้ยังมึง
เนี่ย
เอาพื้นหน่อยนะ
นี่ไงบ่
ลงหน่อย
วาน ตาเอาโลด
มาเลยพี่มึงลงไปเบิ่งชมหัวมึงเลย
ได้มันเลยเฮ้ย
ไปพอง
<laughs>
อันตรายแล้วครับเพชรแบบนี้
อาการหนัก
คือร้อนคือร้อนคือร้อนครับคือร้อนแท้
นำดู
ตกข้างตกข้างเดียวกัน
พกลงไหมพบ
ครบไหม ไม่ มันก็ทบในบ่แล้วผม
ตอนสักวัน
แรกเขา
หามึงได้อยู่นี่คือกับร่วมกันแล้ว
เอ็งไปเฮ็ดหยังอยู่นั่นเอก นายพรานเขาครับนายพรานหารอหนูครับ
เฮ้ยพี่นะ
เนี่ยตัวนี้
บักไว้
พรานเราไปแล้ว
กันหมาพันเข้ามาเนี่ย
อย่างน้อยเจ้านี่
ยินแบบ
เปลี่ยนบรรยากาศครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ
เป็นไงเพื่อนนอนหน้ามาขึ้นนี่
เออเรื่องการบ่
เดี๋ยวมึงรู้เลยว่า แล้วมันจะอยู่ตรงนี้
ผมเรื่องตรงนั้น
ต้องขับอย่าพันเนี่ยยังคือ
ผู้เบาตึกแฮด
เนี่ย
คือยังอยู่วงการมึงเนาะ เอ้าพวก
เอาพูด
ไว้ยังล่ะ
เอาปุ๊บลงเลย
เขาห่มกันเขาห่มกัน
เดี๋ยวสูสูบยากัน
หมายความว่าไงนี่สู้ของกันสู้ลงแม่ฟังที่บอก
ไม่แล้ว
กูอยากบ้านโกบหัวนี่หรอ
โอ้ยมึงมึง
เป็นไงเพื่อนนอนหน้ามาขึ้นนี่เพื่อน
จักวัน
ว้ายหนาวเพื่อน
โอ้จัน
นั่นจะไป
จะท่วงมั้ง
ไม่จันซื้อแม่มันบิดว่ะ โอ้จันซื้อกันสิบิดโอ้มันก็แย่อยู่สิ
ผู้หามที่เนี่ย
อ้าวกูลงเอง
กลับมากลับมา
ยัง
ไม่คือไม่
เดี๋ยวจะคือตองของวัน
เว้ย เราว่าเปียกเธอเมียมันยังดี
เองเอาส่งมาอยู่อ่ะ
ฮะบอกลืมไว้
เดี๋ยวแม่
โอ้ยบอกส่งมาว่ะ
พอเลยยิงแน่ลงเลย
มันเฉยส่งมาอย่างไหนวะ
เออมึงเหรอ
โอ้มีป่าเพื่อน
มีปลาความเนี่ยนี่
เป็นไงเป็นไงผู้อยู่ในน้ำมันหนาววะเนี่ย
ปลาปลา
อะไรยังอ่ะ
นี่สวยแบบเดียม
ปลาดุกปลาดุก
มันไม่เท่ออกเลย
ปลาปลาดูปลาบูปลา
ตกตกตกขึ้นตกตก
มันออกหลายตัวอยู่เด้มัน
อันนี้เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนนี่
ปลายังคือปลาปลาบูปลาบู
นี่ตัวปลาปลาดูก่อน
ปลาบูปลาบู
เงี้ยงมาแม่
นี่ไหม
แม่มึงหาต้มหูปลาดุก
นี่ไหมเนี่ย
น้ำมาใส่แม่น้ำมาใส่แม่
ปลาบูปล่อยมันหลดบ่ต้องเอา
ตัวหัวตัวหัว
คุณเอาปลา
เดี๋ยวเอาขึ้นไว้ก่อนยังปล่อย
พี่แม่นพี่ตัวนึงพี่
ฮะ ปลายังแหละอ๋อ
ปลาดิกปลาดิก
ดำดีเด้อครูบา
ตัวหัวเบิ่งอ่ะ
มาลากเอาไว้มาอย่างไป
โอ้หมันตั้งแต่หื้อตัวไปทีวะ
อืมนี่มันเทออก สองโตงหัน
ออกของตัวของมัน นั่นตัวนี้
นี่ออกกันวะ
กูยันแต่ปลาบูปลาทูปลาบูน้อยกูแบบนี้
ไอ้ไอ้ตัวปลาตัวปลา
ครับ
ปลาดุก
ปลาดูครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
โอ้ยมันกระบอกกระดอเด้อบักน้อย
แซ่บมากครับ
พอเถิด
ปลาดุก โอ้ยกูเรียนมากคักแล้วปลาดุกนี่เรียนคักล่ะ
เรียนมีช่องหากันอยู่เนี่ยครับผม
เฮ้ย
เมื่อไหร่ที่ได้เรียนกันนี่
เออ
เป็นแฟนกันอยู่มั้ครับผมที่ไหนครับ
บอกว่าไปย่ายป่าให้ย่ายป่าเป็นน้องอยู่ช่วยหน่อย
ผมถามเนี่ย โอ้
ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่เนาะ
เห็นไหม อะไรวะ
ปลาอย่าง
คนไทยกันนี่
โอ้ ยินอันนั้นแล้วก้อนเนื้อน่ะ
เฮ้ยเผาออกเลยนั่น
บกวนบก
เจ้าหัว
ไม่ยอมไว้กลัวไปยัง
วันมีผัวกล้านี่ยิ่งได้ลงเบิ่งแล้วเบิ่งสมองมันแล้ว
เอกเป็นในเอกรายการต่อไปเฮาให้หนูนบ่ ได้ได้ได้ยักขวยดาวไปเบิ่งไว้
โอ้แมงใหม่ไง
โอ
ว่าอยู่ใน้น้ำมันเบาเลยใช่ปะเดี๋ยวมึงเอา
ย
ขึ้นอะไรวะ
ขึ้นจากน้ำนะจริง
เห็นไงเสียไง
เดี๋ยวเบิ่งแหละกูแสบกูตาเป็นแล้วเว้ย
คุยคุย
ไปไปนู่น
กอดแม่มึงหน่อยโอ้ยกอด
อ๋อ แต่สร้างคือเรา
ลงไว้งุ้มไว้
อืมขวานในเสาเฮียนเนี่ย
ว่า
ขวน
เดี๋ยวทุ่งไหนให้
ไว้มันหัวลงน้ำ
น้อยกัน
ไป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 
เอาพี่เด็ด
ลงเหยียบมากนะวะ
เฮ้ยเพื่อนน้องน้ำขึ้นเพื่อน แสบมาก
อย่ามาก
โอ้ย
ตามนั้นเรียกเขาเล่น
<laughs> นอนหน้าเสียบมาก
คนละมาตรฐานเขานี่
คนหนึ่งถามมานอนหน้าคนหนึ่งมาเสียบมา
<laughs>
วันบกคนเฮ้ย
โอ้มีน้ำบอกบอก
อันนี้จะน้องนี่กินได้เลยเนี่ย
แล้วเมื่อกี้
สารคามน้ำไม่ต้อง ไปสองเสีย
เอ้า
แก่ข้าวแก่ข้าวควันในป่า
มันน่าแสบมากที่
เออมือกล่องกูเลยแต่ว่า เอาไม้เชี่ยวฟีนตัดไม้นี่เห็นมันเนี่ยน่าสูนี่ไหม ไม่ขีบ
ผักมันคือแพงไงเนี่ย
มึงว่าไผนี่ คว้าหักนี่คือคนเราดิ
เอาเดี๋ยวมาไม่ให้นำแม่
ก็
ร่างขาดสุดครับผมไทยนะครับพี่
ข้อขาดนี่ที่ข้อเรา อ่ะพี่
โอ้ย
ล้างน้ำมั้งไหม
อ้าวเจ้านี่ สู้ได้เป็นยังเฮ้ยมีได้ไหมเฮ้ย
เออขึ้นหนาวดิชู
ลงไปไล่แล้ว
ขอไพ่ก่อนนึงตัวเออขี้ตมเครื่องหัวเขาอยู่เลย
ก่อนนึงตัว
นี่น้ำถ่วมนมเลยเฮ้ยมันมึงต้องมุดทะแลกลงไปเบิดก่อนเออล่ะไอ้ดิ
พบ งุ้มปกคอที่ขาหกตัวนะจะขึ้นมา
อุ้ยคือดึงแง่งจ้ะ
โอ้ยขอนใหญ่ดิจัน
เชื่อกู เฮ้ยแต่มองนี่เนี่ยดิเฮ้ยชัวนี่เฮ้ยแต่มองนี่
โอ้ยฟ้าหนีเรื่องใหม่ตัวตัว
ไว้ฮือเบิดตัว
โอ้อะไรมันมาดิตัว
มันหอดบ่อยู่
มึงมาลงมาดูนี่
บักหน่อย
เมื่อไปเมื่อไปกูว่า
เมียเมียเมีย
โอ้ยมึงจะตัว
มันยังอ่อนไหลอยู่
ใจให้เด้อ
เอาเอาเสาไปดึงจากน้ำให้จัง
เอ้ยเลยครับดิ เรื่องอะไรครับดิ
สู้ๆดึงไม่นี่ขึ้นไปนั่นนี่
กูไม่อยากโทษนะ โทษอยากเว้ย
อย่าฆ่าเลยครับ อันตรายอย่าฆ่าดิ
มันเป็นยังครับผม
โอ้ยขี้ตมมันเลยมันบาดดากเนี่ย
มันปากปีนมันเฮ้ยช่วยกัน
เฮ้ยกองรู้ใส่กองรู้ใส่
พบสุดยอดเลยพบ กดไล่ให้เลย
โอ้ยกอนนึงนี่ตอนนั้น
นี่เก็บมัน
ขอบคุณ
หวานนี่เตะหวานนี่
ร้อน
หวาน หวานหวาน
อันตรายแล้ว กูดีที่อันตรายแล้ว
เอาบักไหนมึงไปเตะน้ำยางมาคือต่อทำไม
จังไหนพวกนึงมือแหก็นี่นี่
มึงนายพรานเขาเห็นหยังอยู่นั่น
โอ้ยมันแมนมันอะไรอย่างเงี้ย
พบมีเปล่าพบ
อ้าว มือแหก็ได้นี่มือตักวะ
โอ้ยยิ้มแบบนี้ก็มี ยิ้มก็ยังอยู่ประเทศประมาณ
มือแหเขาไว้หือตัว พุ่งงมกระถางงมอยู่ข้างใต้พุ่น
เอาสัตว์แล้วเก็บ
เอานานะพบพบ
ตัดเด้อ
เอานานะสัตว์หลายจักดอกกันนะพบ
ตัดไปแง่หัวนุ่มมือเฮียโหลด
โอ้ยไม่ไรไม่ไร
น้ำซ้ำอยู่น้ำ
ไม่ไรสามารถครับ
ไปอยู่มันเป็นมานำโคกลาง
เงินสมย่างจัง
อืมไม่เนี่ย
บอกพบมึงยางไก่เด้งเด้ไม่ไงมาเลย
ไงเด้อ
กูน่าจะไป ว่าเถี่ยเถี่ยเถี่ยเตี๋ยวนึงนี่
แม่นอย่างวะ
แหลมเด้น่ะ
อย่าง
ห้างหนูเฮ้ย
<laughs> หนูน้ำ
อพยพไม่ได้หรอ
พบกูยากนะพวกขึ้นไปแม่
นี่มันเสียบเอาตั้งใจเสียบลงอย่างเนี้ย นี่
โอ้ยบ่เป็นยันด้วย
เด็ก มาส้มจักบาทกันน่ะ คือลงไปอยู่ดีครับแก
มันน่าจะช็อตที่ตายก่อนหมูทางนี้
ยังคอยยังคอย อันตรายครับอันตรายอันตรายยิง
มือกล้องนี่ก็พูดแล้วมือกล้องนี่เก็กลอย มันยังไม่ไทย
อ้าวเกิดการย่านกล้องขึ้นแล้วครับบัดนี้ครับ
กัน
ถอดเสียสิดิบุลง
ไม่เท่ามันบ้ากว่าคน
ว้ายยกนี่น้ำมาปั่นยกกันโฟมเลยเว้ยเดี๋ยวนี้
เอาหัวเนาะ
เขาเช้ายังเกาะมันหน้ากล้อง
เสาเคียงแล้ว
หัวเสาหัว
โซ่อะ
ปลากู
แม่งปิดบึบๆเลยว่ะ เอาไงแท้
ร้อนแล้ว คนป่าเนาะเอ๊ะไม่หันลานนะนะ
หัวมันคนป่วย มันเป็นกุ้งปลาขี้เดียดอยู่
โอ้
ซุ่มแพ้จะเป็นสันนะซุ่มแพ้
เอ็กไล่ปาก
ทางชุมแพบ่ดิ
อืมซุ่มอยู่แพ้อยู่
อืม
นั่นที่เขาเทียบ
มันไปเตะน้ำเล่นให้หยังเนี่ยสัว
งาปลาปลาควันเด้
หาหมองสารตัวคือ
จางแบบนี้
เลิกทำหนุนทางไปทาง
เนี่ยเป็นรุดอยู่หมดเลย
เออมันเป็น
ของวัดนี่ กูก็ป่า
โอ้แน่นอนเดี๋ยวว่า
มันไหนอีเนี่ย
ไอ้ชุมแพนี่
เสียนเนาะ หาอะไรเอาปากเลยนะ
ไปยังอีก
ใส่แหยาก
ปลาเค็งบ่เฮ้ย โอ้
คุณมีขึ้นไปบ่นี่
ทางชุมแพ
ไทยแพ้วคือได้การแล้วได้ปะอ๋อโอ้ยได้แล้วก็ปล่อยลงน้ำบ่นี่ <laughs>
จับไงโหดแกว่าปล่อยจับไง
ไอ้จันมื่นเนอะกว่า
กูว่ามันสิเก่ง
แล้วเราสวมน่ะ
น่าผมจีบ้านนี่ครับเฮน
เออเห็นบอลกัน
มันบวันแล้วคนอยู่ในน่ะ บ้านไม่รู้น้องทองปัน
บ้านมันเบิ่งงม
นี่บ่นี่บ่มือแหเฮา
หวานลอยไหม มูแตกเด้อหน่อยไปหาเห็ด
บ่แต่ไอ้ไอ้เขาเด้อ
นี่มาเอ็กกูเด็ดน่ะ
อาจจะยาวานว่าเป็นกับหัวเด้อ
ว่านแล้วก็ลงเด้อ
บ้านอะไรลุง วานเอาลุงเนี่ยคนวาน
เออ
เดี๋ยวมาได้หวานลงมันมางุ้มเลยกู
โอ้ยเอาแต่มันงุ่ม
หวานลงน้ำแหเลยหวาน
นี่หน่อยซื้อนี่หน่อย
แกงมาจาก
เต็มเต็มนี่
นี่นี่นี่
ตัวหนานี่ตัวหนานี่
โอ้ยไปหาเห็ด
มึงอย่าเอาคนลงไปน้ำเด้อ
ไปหาเห็ดผู้เฒ่าเบิ่งเด้อ
โอ้ได้การได้การเฮา
ว่าไม่รู้
ลงเลย
ลงเลยง่อย คือฟ่วงลางมันต้องถือน้ำเนาะ
น่ะมันตื่น
แต่ว่าตีมันลงแล้วลงเลยสิ
หนักเนาะเฮยังหนัก
มามา ให้แล้วให้แล้ว
หยอกหยังกันเนาะสองคนนั่น เออไอเออไออยู่
เอ้ยคือว่าหูอีอยู่นั่นจกนี่สอดดิ
ทำได้ตัวเองด้วยนี่ โตไป
มึงเคยพอน้ำแล้วหาน
ลูกคู่อะไรเนี่ย
ฝ่ามือเหรอ ฝ่าฝ่ามือเหรอ
เนียมเนียม ลืมงมอ่ะ
นั่นอ่ะ
ลืมงมเท่ากัน
เนี่ยมันว่าไหม มึงเอาลงน้องมึงเอา
มันนั่นมันของอยู่ไปไหมผมเนี่ยปวดออกเนี่ย
หน่อยแม่
ปวดแน่ปวดแน่กู
ว่านหายมึงลงงงสามารถให้ถิ่มต้นเร็ว
มีหยังดูเลย
ไปไปเมื่อไป
สร้างภาพ มาจากเฮยช่างภาพอยู่
ตามไปเนี่ย คือตมเลิกพ่นอย่างนี้
จะไปจี้กินมันได้มันจะเอาขึ้นยากจมเนี่ยเลย
แล้วอยู่ใส่แหอยู่
นี่สิพวก
ผมเลิกจะว่า
แมวมาใส่ใหม่แล้วดอกเบิดตัวนี้ ขอนจีหีดเลยแล้ว
เย็นขาดเด้อ
เดี๋ยวออกจากขอน
ผมที่เลิกแขก
มันบ้านแตกอยู่
เนี่ยเหยียบด้วยสูเอามือเศร้า
ไม่ แล้วจอมสีกเนื้อผูกพอดี
จอมสีกูขี่
เฮ้ย
ปัดทู ไม่ขอนพอหัวนี่เฮ้ย มีสิทธิ์มีป่าว่ะ
มีสีท่วมบ่อย
ใช่ครับผม
ออกแล้ว มึงมุดมุดหาเลย
กูออกแล้ววะ
โอ้เห็ด
มันมันพ่อบ่สู้บักนี่สู้
บ้าพ่อ
โอ้เปล่าผม
กูเริ่มบ่เสียเด้อว่ามันพ่อหรือบ่พ่อบาดนี้
ออกกันนะพบ
จับไป
อย่าปลาวะ
เลี้ยงลงไป
มายังมายัง
ไปยังซื้อไปจับมันบักนอนซ้ายกัน ปลาปลา
อื้ออื้อ
ปลาดุกบ่ ปลาดุกบ่ ไปยัง
งมงมงม
ไว้ไว้
มุดลงไปเลย
เอาอย่าเอา
มีเก็บอยู่บ่มีเก็บเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปลุกปลุก
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เหยียบหนังกี่บ่เห็นเนี่ย
โอ้ยมันต้องเจอพี่พบนี่
มากครับตรงนี้
รุดอ่ะ
มันยุงมันยุง
บอลนี่แหละ
พบมันยุง
งมไหมพี่เสีย
ตาอย่าปาไว้อยู่นี่
ชูแดด
มุดเอา
ไปยังวะ
มันอยู่ไรนี่
ออกจ่อย
อ๋อ
เฮ้ย
มันจ่ายวันเนี่ย
โอ้มาถึงมา
เอ้ยถึงงมปลาเลยดีกว่ามัน
มุดมุดมือเศร้า
เอ้ยบ่ได้บอกเลย
<laughs>
ปักมือกูหนีแม่มึง
โอ้ย
โอ้ปลาเค็งมาดอกนี่ปลาแซ่บเลย
โอ้ยบ่
มึงอย่ามาบอก
ไอ้ปลาเขานั่น
โอ้ยมัน
ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
หกหูสักหวานเลย
ตัวหมูโซ่กันนะ
โอ้ปลาไหลดูดิปลาไหล
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
นั่นอันตรายอันตราย
นี่ป่านี้ป่านี้รุ่นนี้หลายครับพี่แฮนี่
แต่มันสิว่าปล่อยว่าให้นะ
เอาเอาขึ้นมาจะไปที่หลัง
อ่าคุยเป็นคนถือช่างใส่ปาก
งุ้มเอาไปยังเออแม่นถึง
งุนเอาไปจังวะ
มุดเอาเมีย
เอาแล้ว มุดเอาว่าไหน
พูดมันมาจะไปล่างน้องพูดดี นี่มุดเย่มันยุ่เสียยับเราบ่
โอ้ยอันตรายกันแล้ว
โอ้ยหนาว
เฮ้ยนั่งเฝ้ากันดิ
บ่ว่าเนี่ย
มันถ้าตัวใหญ่อยู่จะเปล่าเอาคนหลายเด้อ
เอาขึ้นมารถจังนั้นได้ปล่อย
เอาขึ้นมายังไป เอาตัวใหญ่ออก
ตัวใหญ่ นี่ปักมือกูหีแมวนี่ เอามาเลยมึงถือนี่ไว้เลยเนี่ยโอ้แม่น
ไม่มือเหล่านะงูเหล่านี่
เอาครับได้แล้วครับตัวตัวทำเป้เลยครับ
โอ้มันเป็นแปลกๆท่านดิ
เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่น้ำเพียงคุณกู
บ่
ยามบ่เสีย
ตลอดเลย